สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่สวนผักหวานป่าครูสมใจนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสัก แปดเดือนเกือบเก้าเดือนแล้วนะครับ ก็ลองผิดลองถูกมา ค่อนข้างสมควรนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าเป็นมือใหม่นะครับสำหรับการปลูกทุเรียน มีทั้งต้นที่โตแล้วก็ไม่โตนะครับ บางต้นก็ตายก็มีนะครับ แต่ดูโดยรวมนะครับภาพโดยรวมก็ก็ถือว่าน่าจะ น่าจะใช้ได้นะครับ ดูแล้วหลายๆต้นก็ดูสวยงามดีนะครับ หวังว่าคงจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับแมลงก็ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ที่มีปัญหาก็ ประเภท ตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนที่กัดกินใบอ่อนนะครับก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอ พอดูแลได้นะครับ ตอนนี้ต้นก็ แตกยอดอยู่เรื่อยๆนะครับ การดูแลในช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับแค่ถอนหญ้า นะครับ รดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ หลายๆต้นนะครับก็เจริญเติบโตได้ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับเพื่อนนะครับขนาดต้น กล้าที่เอามาปลูกทีแรกก็ มีขนาดเล็กเท่ากันกับเพื่อนแต่ตอนนี้โตแล้วนะครับ ค่อนข้างสูงแล้วประมาณสัก เมตรกว่าๆได้แล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ นะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ